สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อัน <laughs> เบิ่งจากการแต่งตัวอัน นายบ่ได้ไปปล้นธนาคารทางไหนนะคะวันนี้ก็รถรถสีข้าวมาแล้วก็จะเอา ข้าวไปสีใส่กระสอบนะคะ แบบสีจากไอ้ที่มันอยู่กับลำต้นมันก็เอาแบบไปสีให้มันเหลือแต่เม็ดข้าวใส่กระสอบนะคะ ไปพี่น้องเข้าไปสีข้าวกันเด้อ มาแล้วค่ะรถสีข้าว ข้าวกับบ่หลายปานใดค่ะข้าวก็ได้ได้น่าจะได้พอกินนะ น่าจะได้พอกิน เฮ็ดจังได้ลูกสาวกับลูกชาย สามคนกับเป็นหลานตายายเฮ็ดนำกันแค่นี้แหละ <laughs> ข้าวมีส่ำนี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวอัน เดี๋ยวนายสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ นี่แดดประมาณบ่ายสามบ่ายสามกว่าๆแม่นบ่นี่ หนึ่งสองสาม บ่ายสามกว่า ยังยังอากาศอากาศร้อนๆอยู่นะคะแต่ว่ากับมีแบบ ลมเย็นๆผ่านอยู่นะ ผู้คุมงานมาแล้วค่ะตาของนายเองนะคะผู้คุมงานมาแล้ว
ไปมายังไป อยู่เถียงพุ่น
เสียดายไอ้ขาตั้งกล้องในพังบ่ได้เอามานำแม่บ่บ่มีคนถือกล้องให้เลย อันนี้น้องชายหล่านะคะกับน้องชายกลางสองคนมาซอยกัน มีแค่นี้นะคะคนเฮ็ดกับยายยายเพิ่นไปเก็บหญ้าคาทางใดบุ ส่ำนี้แหละ พอไหวดอกมั้งพอไหวอยู่ กะพอดีนะคะมีอ้ายอ้ายทั้งญาติพี่น้องกันนะคะเพิ่น เพิ่นมาซอยเพิ่นมาซอยนำนะคะ โอ้ยจางเอาออกซะมันคือจังคนตายแม่เฮ้ย เอาออกซะมันเหมือนคนตายนะ <laughs> ว่าใส่แม่ดีๆอ่ะ โอ้จบแล้ว เริ่มแล้วจ้าเริ่มแล้วอาจจะเสียงดังนะคะ
ง่ายฮอดไส มันจะได้ฮอดหลักอยู่กัน
ก็ต้องเขาบอกว่าเมื่อกี้ในกะ เมื่อวานนะคะกะค้ามัดไอ้ ค้ามัดปากถุงเขาเขาเรียกแล้วบริทายแบบวิดีโอให้แบบต่อเนื่องนะคะ อันนี้ก็เป็นการแบบเก็บไอ้ซากมันแบบแบบว่าแบบเก็บลำที่แบบมันออกไปแล้วก็มาแบบ เอามาใส่เครื่องสีใหม่นะคะเพื่อแบบไม่ได้เขาเพิ่มมานิดนึงก็ยังดีนะคะ อยากสิบอกว่า ไม้ไผ่บาดมือนิดนึงอ่ะบาดนิ้วนิดนึงอ่ะ เบิ่งสภาพเบิ่งสภาพแต่ละคนค่ะสภาพ น้องซ้ายลาคอยไปตะไว้บ่น้องน้องซ้ายลาคอย อัน สภาพในตอนนี้ก็บ่แตกต่างกันปานใดนะคะ
มึกจันเล่นหิมะประเทศไทย
โต โตมีแต่ขี้โตมีแต่ไอ้ไอ้ฟางเข่าแต่ละคน เบิ่งสภาพแต่ละคนค่ะเบิ่งน้องซ้ายล่ะ หมวกกับว่าใส่ โอ้คันค่ายแล้วนี่
ว่า ไปว่าเป็นอย่างดอกก็
เบิ่งน้องซ้ายกลาง น้องซ้ายกลางเออรัดกลุ่มอยู่แต่เพิ่นนี่ ไปเล่นไปเล่นกองฟางมาได้ใส่เนี่ยเฮ้ย
หิมะประเทศไทย โอ้คันคอ
เบิ่งหน่อยพุ่นน่ะ โอ้โห
หิมะประเทศ
ไปหอดเงินยำได้อาบน้ำได้เพิ่นอาบน้ำ
อาบเบิ่งเดียวก็อาบอีก
ก็อาบแล้วแต่ว่าแบบเบิ่งสภาพมันก็มันจะเคลียร์ร่างกายของแล้ว
สิบเอ็ดถุงสิบเอ็ดถุงครึ่ง
ได้สิบเอ็ดถุงเครื่องมาก่อนเมื่อกี้ กี้มันต่อฟังไอ้ต่อไปไพ่บาทนิดนึงนะคะแต่บ่เป็นยังไง ผู้คุมงานผู้คุมงานไหนเคลียร์เม็ดเขานะ
อ๋อตัวเสือกันยาวก็บ่ใส่อีกตากแดดตากหยังก็ความโคตรความเถอะ
ดำ ดำคักๆมึงจังดำคักๆ
อ่ะพูด เออได้แต่แค่ยังเลย อันนี้มาจับกัน
อ่ะผู้นึงก็จับผู้นึงก็ต้มผู้นึงก็อันตัว
พักเลย ว่าหาสิบหอด ใจในหาสิบกิโลครับ ได้หก
ตอกมันเริ่มแข็งมาคิ้วมัดยากว่าเก็บมือ
แช่น้ำ
ให้สอบให้สอบปันกันเล่นบ่นี่
เออ
ผมบอกเมียมันได้บอกเมียว่าเนาะ
บ่แม่นอยู่บ่ เอาลากเอาไปไว้แกมาแล้วเขาที่ว่ามันบ่เกี่ยวบ่ทันได้แห้งปานใด
อยากไปทางหุ่นเด้อ
สิได้ตากซะก่อน
คนตาบ่ซั่นบ่
กูลากมาไปมึงจะกูลากไปบอก
บ่ได้ตากที่ออกมาก็มาเทไว้นี่เลย
เขาไม่กินไล่
โอ้ยขี้ร้ายมีแต่เพียงเขาล่มเนาะ
อ่าเพราะเขาซื้อถือเขาไง
มาจ้ะ เออ
เราตากตากตากจริงกัน
ฝนบ่มีอยู่ทางเนาะ
ว่าหกห้าสิบกว่า หนึ่งสอง หกเก้าสอบสิบสอบแล้วนี่ก็จะบ่เกิน
มื้อนี้ยังหลายบ่เกินเช้าดิ ถึงก็บ่
ถึงว่าเราไป
แต่บ่ถึงอยู่เพราะมันขอบมันขอบเอง
นี่สิบแล้ว สิบเอ็ดสอบนี่ สาวป่ายฮอดสาวป่ายจะฮอดจะบ่จังได
ฮอดเช้าเลยก็ว่าดี
สาวบ่ เขาก็นอนดินเลย เฮ้ย กินหลายเนาะปีเนาะ ปีกายได้หกเจ็ดสิบอยู่ปีกายหกเจ็ดสิบอยู่ ได้หลายอยู่ เฮ้อ
ไปให้ตาเราจังแยกออกไปเอา
เอาเอา นั่นย้ายย้ายย้ายหน่อย
โอ้แห้งใหม่
มันนั่นน้ำก็แม่นบ่เสียตายบ้านเขาได้เป็นสองร้อยสอบเนี่ยสองร้อยสอบเนี่ย
กระสอบมันก็หลายเด้อ
สิบกิโล
เขาของงามพูดมันนั่นล่ม มันหน่อยไว้หน่อยบ้านเมืองสินเหรอ โอ้เขาเขาหน้าเขางามอย่างนี้น้ำมาขายเขียวเนาะ น้ำมาขาดจ้าเขียว
เขาล่มแล้วมันก็เสียเลย
ล่มน้าน้ำมาขาดเลยเนี่ยน้าสิบหาอะไรแล้วก็ลอยหาหกสิบอยู่วะ เรื่องมันน้ำขาดบัวเราได้เป็นสองสามร้อยเนาะ น้ำมาขาดน้ำ
ไปแล้วค่ะรถสีไปแล้ว
ยายบ่มาเบิ่งเหตุการณ์เล่นหิมะประเทศไทยเขา การเล่นหิมะประเทศไทย
สภาพแต่ละคน <laughs> จะฟางเขา ข้างล่างก็เต็มเลย <laughs> ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็ กรอกข้าวที่เฮาสีแล้วเกี่ยวแล้วนะคะใส่กระสอบถุงปุ๋ยนะคะก็เตรียมตัวที่จะแบบเอาขึ้นรถเก็บเมื่อไปเมื่อบ้านเฮานะคะก็ทำการไปเก็บไว้แต่สีกินต่อไปนะคะ แต่ละคน ค่ะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ